แล้วเป็นทางสามแพร่งมันมีผลจริงๆมันมีผลกับคนอยู่หรือว่าคนจะมาซื้อมันเกี่ยวกับฮวงจุ้ยมากน้อยแค่ไหนครับ อ่าถ้าพูดถึงว่าเผื่อใครจะมาซื้อบ้านแล้วอาจจะเป็นทำเลแบบนี้
เออจริงๆเขาก็อยู่กันมาตั้งนานเนาะ
อืม
ไอ้ทางสามแพร่งเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวนะว่าอยู่แล้วมันจะแย่ครับ
ครับ
คือจริงๆอ่ะอยู่ได้ ไม่ได้เป็นปัญหา หนำซ้ำบางคนอยู่แล้วเจริญรุ่งเรืองเยอะแยะมีเต็มไปหมดเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
มันโอเคแต่ว่าความหมายคือเขาบอกว่าทางสามแพร่งมันที่ที่ที่แรงใช่ไหมไอ้คำว่าแรงที่ว่า มันหมายถึงว่าเอาง่ายๆรถผ่าน ก็แค่นั้นแหละอืมมันก็สามารถพัดพาในเรื่องราวที่ดีๆกับเรื่องไม่ดีขึ้นมาได้เพราะนั้นเนี่ยคนที่จะอยู่ทางสามแพร่งแล้ว work เนี่ยก็ต้องเป็นคนที่แรงกว่าที่
ครับ
<laughs> ต้องแรงแต่ต้องแรงแบบดีๆนะเอออยู่ในศีลธรรมแล้วแรงดีๆบ้านก็ต้องให้มันสดชื่นแจ่มใสให้มันดูแบบสว่างอะไรอย่างเงี้ยก็ก็โอเคอะถ้าอย่างนั้นโอเคแต่ถ้าทำหม่นๆคนอยู่ก็อ่อนแออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยดีประมาณนั้นเพราะนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาที่ที่
อืม ครับ ครับ อืม
อืม
ก็เผื่อใครที่จะแบบไปมองหาบ้านหรือว่าตึกอยู่ จะได้ไม่ต้องกังวลไงเพราะว่ามันมีบางสินแสบอกว่าต้องเอานั่นออกเอานี่ติดอะไรใช่ไหมฮะพี่หญิงใช่ไหมฮะจะเจอบ่อย
อืม
กับตรงนี้
ติดซีซัวมันกลับไม่ดีนะอย่างเช่นคนชอบเอากระจกไปกระท้อนสะท้อนอย่างเงี้ย
นี่ครับ
อ่าพอกระจกไปสะท้อนปุ๊บใช่ไหมสมมติรถมาแสงมันเข้าแล้วมันสะท้อนเข้าตาเขาอ่ะไม่ดีนะ
อืม
เออติดซีซัวไม่ได้หรือว่ายันโป๊ยก่วยที่มันเป็นแปดทิศอ่ะ
นี่ครับ
ไม่ work นะ <laughs> จริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่ใครอยากจะติดก็ติดได้นะมัน
ครับผม
นี่ติด
ต้องมีวิธีการ
ข้ามไปยันข้างบ้านเลยนะครับเนี่ย
นะครับ
อะไรแต่